เรียนจบอะไร
หนูเรียน หนูตอนนี้ตอนแรก ตอนนี้หนูเรียนการท่องเที่ยวและการโรงแรม
และชักทุกวันพระ
ใช่ค่ะอย่างเช่นวันโกนวันพระวันออกพรรษาเข้าพรรษา
ชักนานไหม
ต้องถามแม่ค่ะเพราะว่าคิดกัน
แม่คิด
ถ้าไปมันเข้าแล้วมันจะเข้าทั้งวันถ้าไม่ไปโรงพยาบาลก็ไป
แม่นั่งนี่เลยเอาแล้วพอไปโรงพยาบาลดีไหมดีขึ้น
โอ้ไม่ได้ดีอะไรเลยค่ะ
ไม่ดี มันไม่ดี ใจสั่น ถ้าไปโรงพยาบาลมันก็ หมอฉีดยาให้เขาก็หลับ แต่บางครั้งก็ไปออกที่โรงพยาบาล ยัง เรา พาไปวัดแล้วหลวงพ่อก็เอา
เพราะมันจะมีชีวิตของส่งให้ผม
จ้ะ
ไม่ หนูลองยกขาขึ้นตรงตัวข้าง ยกทีละข้าง อีกข้างหนึ่ง เอาลง สวยกว่า ใจสั่นไหม ยกขาใหม่ดิ ข้าง โอเค ตอนนี้เรารู้สึกไง
สั่น
มันเป็นไงตอนนี้มันเป็นไง
มันจะสั่นแล้วก็ เหนื่อยจะอ้วก
ตอนนี้
ค่ะ
ลุก
ถุงย่างในกระเป๋าพายนะ
14
เอาปลาโซ่
เขาด่าหมอปลา เขาด่าหมอปลา
จ้าช่วยครับจ้าช่วย
ภาษาสวยที่เป็นภาษา
พี่อย่ามือจับอย่ามือจับ
มันจะเป็นอยู่อย่างนี้แหละ บางครั้งเขาก็จะร้องไห้
เข้าใจ
เดี๋ยว
ไม่ได้นะไม่ได้ เขาไม่ได้ คืออันนี้แปลว่าอะไร ไม่รู้เลยมันเป็นของ
คือว่าเขา
ก็อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวจับเขาไป ให้น้องนั่งแป๊บเดียวแล้วก่อนแล้วพอมีตรงไหนไหม ไม่มีด้วย เดี๋ยว ก็ร้องหลังนะเดี๋ยวก่อน
มันจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะไปโรงพยาบาล
ฟ้าเดี๋ยวน้อง
ไม่ยอม คุณตาที่อุ้ยมันเฮ็ดเขา
ไม่อันนี้ตัวเขาอันนี้ไม่ใช่ผีหรอก
หมอปลาไม่สู้นะไม่สู้
มันเฮ็ดเขา
อันนี้คือตัวเขาเขาเป็นทิพย์
มันเฮ็ดหมอ
ตั้งสติอันนี้
มัน
คือตัวเขา
มันสู่หมอ
อันนี้ไม่ใช่ผี เขาคุมเองไม่ได้ไม่มีอะไรหรอก
มันสู่หมอ มันสิตีเขา
เชื่อไหม
หมออยู่ในบ้านอยู่ใน
ตกใจดิ
อืม
อันนี้ก็เขาคุมเองไม่ได้
ยืดขา ยืดขาอ้อมอ้อมอันนี้เขาก็ไม่ใช่ตัวเขาอ้อม
ตัวเขานี่แหละที่เขาคุมไม่ได้ ที่เข้าใจคำว่าคนเขาคุมตัวเองไม่ได้ไหม
อืม มันเป็นไปได้
มันตัวเขาเลย แต่เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
มันเป็นเอง
ถ้าวิทยาศาสตร์เขาว่าเป็นไบโพล่านะครับถ้าวิทยาศาสตร์
เออมันสู่เขามันสู่นักข่าว
เราตั้งสติเขาชื่อเล่น
มันตีนักข่าว
ชื่ออะไร
เออเออหมอ
ตั้งสติอ้อม
มาเบอร์สุด
เองอยาก ถ้าเองอยากให้ตั้งสติ
เออนักข่าวเต็มนะ
เองอย่าคอยตาม
มันสู่คนตีเขา มันสู่ห้า มันสู่ห้า อยู่ในหม้อข้าวด้วย อยู่ในหม้อข้าว
ควบคุมพลังงานที่แฝงตัวเขาได้ เขาเรียกว่าวิญญาณสสารที่มันมาแฝงในร่างเรา
ของมอไซค์ใช่ไหม
เราไม่สามารถควบคุมได้พอเราเป็นปั๊บเราจะสั่นเราจะเหนื่อยเราหายใจไม่ออก
อ๋อให้เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวให้พี่เข้าไป
เราก็พยายามกรีดร้องสะบัดเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยมันหายใจดีขึ้น
ที่สำนักงานก่อนด้วยตอนบ่ายพี่จะเข้าไปคุยกับ
มีอาการที่เราเป็นไหม เห็นว่าเขาเหนื่อย พอได้ระบาย มันก็จะดีขึ้น
เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเอง
เขาเรียกว่าพลังงานสสารที่มันมาแฝงตัวเราซึ่งเราไม่สามารถควบคุมเองได้แต่ถ้าเราไปหาหมอโรงพยาบาลแบบนี้มากเขาหาว่าเราเครียด
เดี๋ยวพี่จะคุยเด้อ
จ้ะ
ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ให้ยาคลายเครียดเรามาทาน
ยากันชักก็กินทุกวันแต่ก็เป็น
ทีเนี้ยประเด็นแบบเนี้ยประเด็นลักษณะเนี้ยถ้าเราอยากหายคาไง ช่วยได้แต่ต้องอยู่กับผมประมาณ3 อาทิตย์
จ้ะจ้ะ
3 อาทิตย์
หายขาดเลยอะไรก็ไม่รับ
แล้วเด็กคนเนี้ ยจำไว้นะ ไปงานศพไม่ได้จะเป็นเลยนะ
ค่ะ
ไปงานศพไม่ได้นะ
ไปที่
ไปงานศพเกี่ยวกับศาลเจ้าเกี่ยวกับผีเนี่ยตรงที่มีผีวิญญาณเนี่ยหรือกินของเซ่นไหว้น้องเกิดอาการเลยนะ
สถานที่โบราณอะไรก็ไม่ได้ จ้ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่หอพักก็เป็นแล้วค่ะ
คือตรงไหนที่มีพลังงานสสารค่อนข้างที่จะเยอะ น้องก็จะเกิดอาการเลย
จ้ะ
บางครั้งก็เห็น
ได้ที่ศักดิ์สิทธิ์
ก็ตรงไหนถ้ามีผีเยอะน้องคุมตัวเองไม่ได้แต่ช่วยได้แต่ต้องให้เวลาผมประมาณ3 อาทิตย์เพราะว่าการช่วยน้องมันต้องพาน้องเนี่ยไปในสถานที่เขาเผาศพเลยไปปัดตรงนั้นเลยผีกับผีมันชนกัน
คือก่อนที่เขาจะเป็นเขาไปทำวัดเย็น เขากลับมาช่วงตี 2เขากลับ กลางคืนเขาก็กลับบ้าน2 ทุ่มเนาะไปทำวัดเย็น ยายป้าพาไปทำวัดเย็นกลับมา
แสดงว่าโดนหลอกไปเยอะแล้วเด็ก
ค่ะ หมดตัวเลย
หมดตัว
7 ปี
ไม่เหลือแล้ว
หมอปลาที่ดู7 ปีหมดตัวเลย
ตรงนั้นอย่างอันนี้คือฝ่ายอันหนึ่งที่ว่าเด็กนักเรียนน่ะเด็ก7-8 ขวบไปโรงเรียนปั๊บปวดหัวปวดหูผีเข้าอ่ะ เราก็ต้องพาเด็กไปปัดตรงนั้นเหมือนกันแล้วเด็กก็จะหายก็เหมือนเราอ่ะพอเราไปยังสถานที่อาโคจรเกี่ยวกับวิญญาณปั๊บเราเกิดอาการเลย เข้าใจไหมครับช่วยได้แต่ต้องให้เวลาผมประมาณ3 อาทิตย์ประโยชน์ผมไม่มีค่าใช้จ่ายย้ำว่าไม่เสียตังค์ เขาเรียกว่าพลังงานสสารที่มันแฝงซึ่งเราไม่สามารถควบคุมพอมันแฝงปั๊บมันก็ทำให้เขาหายใจเหนื่อยหายใจออกพอเขาสบายเขากรีดร้องเห็นว่าเขาโล่งไง
เคยกดไปหา
เราปิดภาคเรียนเมื่อไหร่ล่ะ ก็ช่วงปีตุลาปิดภาคเรียนมาอยู่ผมไง3 อาทิตย์ แค่นั้นแหละเก็บเสื้อผ้าไป
แต่ช่วงนี้ไม่อยากให้น้องเป็นวันพระ
เราก็ไปเรียนไง3 อาทิตย์เลยนะ เรียนออนไลน์เหรอ
เขาอยากหาย
ได้ถ้าอาจารย์เข้าใจต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลย
อาจารย์เข้าใจก็ฝากอาจารย์
แล้วคุณก็คุณสุภาพเองถ้าผมกลับก่อน ผมใจ ให้เขาจะชวนไปดูร่างกาย เราก็คุมได้ ไม่ได้ยุ่งอะไรหรอกแต่ก็หายอย่าไปรู้เลยเดี๋ยวเครียด
เขาว่าเขาจะไปด้วยหมอปลา
ไม่หาย ไม่เดี๋ยวหายแล้วรู้ว่าเดี๋ยวหาย นะหายอยู่แล้วมันไม่ต้องเครียด
เราไปหาหมอทำ
ไปกินน้ำ ไปน้อง
เขาจะร้อนทั้งตัวก่อนเขาจะเป็นใจสั่น
แล้วจะเป็นชอบกลางคืนกลางวันไม่เป็นจะเป็นชอบกลางคืน
ถ้าว่าลมชักทำไมต้องเป็นแต่เฉพาะกลางคืน
ช่วงเขาหลับเนี่ยเขาจะเป็น
แล้วที่หมอปลาบอกว่าให้มารักษากับหมอปลา3 เดือนให้3 อาทิตย์เนี่ยจะไปไหมคะ
ไปครับ
ไปค่ะ คือมันที่พึ่งสุดท้ายแล้ว ก็เคยขอใบส่งตัวที่กับหมอที่โรงพยาบาลว่าจะไปโรงพยาบาลกรุงเทพหมอบอกว่าจะไปทำไมไปก็ยาตัวเดียวกันไม่ต้องไปหรอก เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะไปปรึกษายังไงน้องเงินทองเราก็หมดแล้วรักษาลูก
หมดไปเยอะหรือยัง
เยอะ
เยอะเป็นแสนแสนแล้วเนาะตั้งแต่14
อย่านับเลยแสนไม่รู้กี่แสนแล้วแต่ละปีเดี๋ยวก็ว่าตรงนั้นเดี๋ยวก็ว่าตรงนี้ไปทุกที่
ก็อยากให้ลูกหาย
ไปที่หนึ่ง20,000ไปที่หนึ่งอีก
นี่ภาคหลังนี่หมดไป 50,000 เนาะ
20,000
ทั้งทองทั้งรถ
วันนั้น วันไหน
ทองก็เข้าร้านรถก็ไฟแนนซ์
วันนั้นหมดไป 40,000วันเดียว
หมด 50,000หรือ 40,000เรามาทำ
เอามาเข้าทรงอ่ะเพราะว่าทำบัญชีเข้าทรง
คุณแม่มีลูกกี่คน
มี3 คนจ้ะ
สามคนทุกคนไม่ได้เป็นอะไรใช่
ไม่
ไม่
ไหม
เป็นไรครับ
เป็นอะไร
มีคนนี้คนเดียวคนนี้คนที่เท่าไหร่
จ้ะ คนเล็กค่ะ
คนเล็กสุดเนาะอายุเท่าไหร่น้องอายุเท่าไหร่
อายุ 21 ปี
21 ปีเป็นมา7 ปีแล้ว
ค่ะ เป็นตั้งแต่อยู่ม.2 เนาะ
อืม คุณแม่เคยถามไหมเวลาเขามีอาการผิดปกติว่าไหนเคยถามไหม
ถาม
เขาว่าไงบ้าง
เขาร้องไห้เขาก็บอกชื่อบางชื่อบางคนเขาก็บอกชื่อมาเลย
อืม
เขาก็เรียกให้หลานสาวช่วยด้วยนะ
อืม
แต่อย่าไม่ต้องเอ่ยชื่อเขาเนาะ
อืม
เพราะว่า พอเจอครูบาธรรมเขาทำพิธีเสร็จปุ๊บเข้ามาก็จะตัวสั่นเมื่อกี้เสร็จแล้วเขาก็จะนั่งร้องไห้เขาร้องไห้แล้วก็ถามแล้วก็บอกว่าแล้วมึงจำกูไม่ได้บอก ถามเขาก็บอกชื่อมา แล้วเขาก็จะเรียกหลานสาวให้ช่วย เวลาเข้ามาทุกทีเขาก็จะเป็นคนนี้เนี่ยคนเดียวนี่แหละเขาจะเรียกให้หลานสาวช่วย
แล้วเขาเคยทำร้ายร่างกายคนในบ้านไหมมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
แต่เขาจะสู้อยู่สู้อย่างนี้แหละเวลาไล่เขาออกจากตัวน้องก็จะสู้เหมือนเมื่อกี้
อื
เราไปหาหลวงพ่อหรือไปหาครูบาธรรมถ้าสู้ไม่ได้ก็คือเขาจะเข้าน้องเนี่ยต้องไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลเพื่อเรียกออกซิเจนมาหมอบอกงั้นนะเพราะว่าน้องบางทีน้องก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งน้องไป วัดมาตรงนี้ หลวงพ่อท่านทำไม่ได้ท่านให้จีวรห่มมาเลย เราก็ไม่เข้าบ้านเลยนะแวะเข้าโรงพยาบาลเลยพอไปถึงโรงพยาบาลน้องลงจากรถไปนั่งอ้วกน้องเดินเฉย
อืม อืม
แล้วโชเฟอร์ว่าไหนล่ะเอาไหนคนไข้
ชื่อแม่จดชื่ออะไรหมดแล้วเนี่ย มีความรู้สึกยังไงตอนมีอาการ
ร้อนค่ะ
ร้อน
ร้อนปวดหัวเวียนหัวหนักบาจะชอบหนักบาตลอด
อืม อืม อืม
ค่ะเหมือนมีคนมานั่งหลังเราอะ
อืม
ค่ะแล้วก็จะให้แฟนนวดให้ตลอด
คือควบคุมตัวเองไม่ได้
ค่ะ
แล้วรู้ตัวไหมว่าทำอะไรลงไป
รู้ตัว
รู้ตัว
แต่ทำอะไรไม่ได้
อืม
ค่ะ
อืม
บางครั้ง คือแบบ คือเราฝันใช่ไหมคะเหมือนฝันอะ ฝันเห็นนางชฎาอะค่ะก็เลยทำแบบนี้นอนนอนแล้วก็คว่ำแบบนี้ไม่มีหน้าหน้าขาวหมดเลยไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีปากค่ะแล้วก็มีสัตว์ประหลาดสีแดงอะไรก็ไม่รู้
อืม อืม
ใส่ชฎาด้วย
อืม
เขายัดอะไรไม่รู้ให้หนูกินแล้วมันก็แสบท้องแสบท้องจริงขึ้นมาเลย
อืมอืม
แล้วก็นั่งสมาธิเอานั่งสมาธิตั้งนะโมสามจบมันก็หายไป ทุกครั้งอะถ้ามีโอกาสปุ๊บถ้าตั้งนะโมสามจบมันก็จะหาย
อืม
หนูก็เลยงงว่าลมชัก
อืม อืม
บ้าอะไรวะ
แล้วเราเคยไปหาพระไหม
ไปมาบ่อยอะค่ะ
ค่ะแล้วพระท่านว่าไงบ้าง
พระท่านบางท่านก็ดูแล้วก็แบบ คือแบบดูแบบดูไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
ค่ะ ท่านบางท่านก็บอกว่ามีองค์มาอยู่ด้วยท่านบางท่านก็ว่ามีผี
อืม
ค่ะหนูไม่รู้หนูจะเชื่อทางไหนดีเมื่อเป็นแบบนี้
อืม อืม แล้วทางโรงพยาบาลเราได้ไปหาหมอไหม
โรงพยาบาลนี่หมดเยอะมากค่ะ
อืม
ค่ะต้องใช้ค่ายาต้องใช้ค่ารักษาตัวแล้วหนูต้องถูกฉีดตลอดเลยฉีดยาการชัก
อืม
มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นสักอย่าง
คือถึงฉีดมาก็ยังชักอยู่เหมือนเดิม
มันก็ยังเป็นซื้อวันนี้เข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะ กลับไปบ้านปุ๊บเป็นอีก
อืม
แล้วก็กู้ชีพมารับใหม่อีกแล้วก็ไปต่อ
ชักทุกวันไหม
ไม่ค่ะ
ทุกวันอืม
ต้องชักเฉพาะมันจะมีวันชักนะคือวันพระ
วันพระอืม
ค่ะ หนูก็ยังงงว่า มันเป็นลมชักเหรอวะลมชักทำไมถึงเลือกวันได้แล้ววะ
อืม
แล้วก็ไปถามคนที่เป็นอาการลมชัก
อืม
แล้วก็ไป search หาดูว่าแบบลมชักเป็นอาการยังไงบ้างเขาก็บอกว่าลมชักนี่มันจะเป็นเวลาที่เราเครียด
อืม
เวลาเหนื่อยแล้วก็ชักเกร็งขึ้นมาเลยแต่อันนู้นก็งง เอ๊ะ หนูยังไม่ได้เครียดอะไรเลยทำไมมันชักล่ะ
อืม
แล้วทำไมมันชอบเป็นเวลาตอนกลางคืนด้วยเวลาหนูนอนหลับ
อืม
ค่ะนั่นแหละแล้วก็ฝันชอบฝันเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่ฝันน่ะค่ะ
อืม
ค่ะ นั่นแหละ เหนื่อย แต่เมื่อกี้ไม่รู้ตัวเลยค่ะ
อืม
มันเป็นเอง
ไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าเราสู้หมอปลา
ใช่
อืม
หนูไม่รู้ค่ะหนูว่าขอโทษด้วยถ้าหนูทำอะไรไปเพราะมันไม่ใช่หนู
อืม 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 อยากหายไหม
โคตรเลยค่ะโคตรที่สุดในโลกเลยค่ะ
อืม อืมแล้วที่หมอปลามีชวนไปรักษา3 อาทิตย์เนี่ยไปไหม
ไปค่ะ
อืม
หนูไปแน่นอน
อืม โอเคใครมีประเด็นเกิดครั้งแรกเนี่ยเกิดจากอะไรเราคิดว่าเราเกิดจากอะไร
เรือ
อืมเราไปทำอะไรมา
ถ้าครั้งแรกเลยนะ หนูคิดว่า หนูกลัวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แถวในวัดหรือเปล่าถ้าที่หนูจับได้นะคะ
อืม
เพราะเวลาหนูไปที่นั่นทีไรแล้วมันจะรู้สึกผ่อนคลาย
อืมแต่พอเรากลับจากวัดมาคือมีอาการเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเราไปทำอะไรที่วัด
แล้วก็ ไปทำวัดเย็นค่ะ
อ๋อไปทำวัดเย็น
ค่ะหนูเป็นคนสายบุญค่ะหนูชอบทำบุญ
อื
ค่ะ
พอกลับบ้านก็มาเป็นเลย
ม
ค่ะแล้วบางครั้งก็ได้ยินแต่ไม่พูดออกไปค่ะถ้าเราพูดออกไปแล้วเขาจะคิดว่าเราบ้าค่ะหนูก็คิดเหมือน
อืม อืม
พูดเหมือนหมอปลาแหละค่ะ
อืม
ถ้าเราสัมผัสได้แต่คนอื่นสัมผัสไม่ได้เออเขาก็คิดว่าเราบ้าค่ะ เหมือนพวกพี่อะถ้าพวกพี่เชื่อ ก็ดีใจค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนโกหกไม่เป็นถ้าหนูโกหกใครปุ๊บหนูจะรู้สึกแบบ
อืม อืม
เราไปโกหกเขาทำไม
อืม
เราต้องพูดความจริงสิ
อืม
ค่ะมันเป็นประมาณนั้น
โอเคคือกลับจากทำวัด